เอาปะ
มันทำได้นะ
น้อยแข็งเรียงไปหายศอมยศอมห้าไม่พบ
มีหรอกเดี๋ยวนู้นไม่ขายมีหรอก
มีแต่มันไม่ได้เอามาไงมันแบบ มันห้าปากไงหรือมันแต่ว่าใจายตังเขาไว้เดี๋ยวซะ แต่ว่าเขาพูดกัน
นกนะอุ้ยตาย หนูอุ้ยตายโอ้ป่า แห้งแล้วมึงหน่อยกล้องดีมึงหน่อยแล้ว กลับมาแก่งต้มแต่ว่า
เห็นตรงได้แต่ไม่เคยดู
แกงเตโพตาแว นู่นนี่ต้องแกงไก่ตรงนี้ด้วย ฉันไม่ใช่ว่าฉันหวาน ถึงนี้ด้วยเนี่ยฉันไม่ไกลก็ไม่ทำให้กินแต่ฉันโกรธเลยนะ คนเรา มีวัฒนากินก็ได้กินไม่มีวัฒนากินไม่ได้กิน
แกงไก่ต้นนะแกงป่าเนี่ยต้นว่าได้กินป่าเด้
ฉันไม่ได้กินอีกินเนาะตอนนี้
ซึ่งแกงเทโพก็ยังแต่ว่าแกงไก่ลาว
กำลังเครียด ไม่ได้ต้องการบ้าน
ไม่ต้องมาต้องพังแล้ว ไม่รู้จักช้ำลูกช้ำน้อมก็
ของแข็งแรง อยู่ไหนนะ อยู่ไหนไม่ได้นะโอ้ไม่ได้คือลูกเจ้าก่อน ลูกเจ้าลูกเจ้าอ๋อเออไม่ยุ่งกันเลยแหม
น่า เอ๊ะว่าลูกอย่างแม่อยู่นี่
ปลาเค็ม
นอนกุ้งเล่นอยู่
เอาไหม ไปทำปลา เฮ้ยไป ปลาพ่อหักหัวไอ้เนี่ย ไม่เอา ไม่ใช่บนโตกูไม่กิน
ให้กินได้หมดปะเอาให้แมวให้หมดปะ เอาให้แมวให้หมดปะ คนไม่ต้องกินเหล้า
ง่วง
ก็นัดกินข้าวหนังกินจุ่มให้ดวงให้แมวครับลาไป ในจานข้าวมีที่ไหน
เอาคนก็หลักแมว
เกินไปพนัน หนังเล่อยู่ได้
ความเป็นธรรมชาติดีครับ กำลังใจอีทำไม่ได้ครับ อีทำได้นี่แกงเลียง รู้จักแกงเลียงไหม ภาษาใต้ก็เรียกแกงเลียงหน่อไม้สับ แกงเลียงหน่อไม้สับกับน้ำชุบปลาทอด น้ำชุบ